สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงอยู่หน้าเด้อครับที่ตรงไหนตรงหน้าครับ
มื้อนี้มาสนองมาบ้านเด้อจ้ะมา เอาของไปบริจาคบุญกฐินนำเพิ่นเนาะไปร่วมทำบุญนำเพิ่นนะจ้ะ เฮาก็เลยมาบ้านเฮาก็สิลองมา ขันเบิ่งปลาเด้อจ้ะนี่ปลาอยู่ หน้าสนองนี่ล่ะจ้ะน้ำเพิ่นก็ยังหลายแน่เลยจ้ะแต่ว่าเฮาก็สิ ลองเบิ่งเนาะคือ เด้อน่ะสาน้ำเนาะน้ำเพิ่นก็สิ เจอกันแน่แต่ว่ามื้อเช้าลงมาคือจังมีสิปลาสิติ่งติงอยู่จ้ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเฮาสิเฮ็ดเป็นบ่เด้อจ้ะ
ลองหาเบิ่งครับ
<laughs> ต้องลองเบิ่งก่อนจ้ะ
ว่าได้
ลองเบิ่งจ้ะ ว่าจักสิมีปลา หรือบ่เด้อจ้ะสิพอได้ป่นได้อูบ่เนาะ
ลงให้น้ำเลิกคนลงไปเจ้ะ
เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หนึ่งแต้มโอ้โหปลาคอปลาคอปลาคอแต่ถูกไม่ถูกไม่ถูกโอ้ไม่ถูกไม่ถูก อ้าวหนึ่งแต้มมัน พอต้องมาดพอต้องมาด นี่บ่นี่ขึ้นมาตั้งขึ้นมาตั้ง มาตั้ง
นี่
อย่าไว้แห้งอย่าไว้แห้งกล่องสิวิ่ง ละเอาไว้จังซั่นละ เอาคูมาใกล้ๆ
โอ้
คูเอาใส่ตั้งหากเอาใส่ตั้งหาก
โหใส่ในคุ
แม่ใส่ในคูไว้อันนี้ของมักลูกสาวเด้อจ้ะ กีจำดองเพิ่นมักคัก เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง คันเห็นตัวใดมันนิ่งๆก็ให้ทายนำแน่ น้ำก็ยังบ่หลายนะจ้ะก็สิมีแต่งานนี่มาจากเนาะ
นี่
เพราะอยู่ลุ่มเราก็บ่ได้
อ๋อเพิ่นบกเพิ่นนะครับ
ลงไปเบิ่งจ้ะจัก ยังบ่ยัง ยังล่ะเบ้า
กบ
อุ้ย
กบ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 
โอ้ยกขึ้นยกขึ้นนี่ ไหนไหนไหนโชว์หน่อยโชว์ตัวหน่อยโอ้มันหมานมันหมานได้กบได้กบ
หมานกบครับ
เกือบประท่านช็อตเด็ด เอา ใส่ถุงใส่ถุง
กบแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วปาดปากไว้เด้อบานกบนี่ออกอีหลีเด้อบาน เอาเดี๋ยวเราสิคอยหาไปเรื่อยๆเด้อจ้ะ ฟูกบ <laughs> กบ
เต็มหนึ่ง
มาแบบงงๆเลยเนาะ
ง่วงครับมาเปิดขึ้นเปิดช่วงเห็นกบตัวหนึ่ง
โอ้บ่ได้ภาพนิ่งเลยจ้ะน้องตกใจบักแฮงว่าล้านห้อง
โอ้ เอาหนง
นี่บ่ห้อยเพิ่นอยู่บ่นี่
นี่มองคนอยู่นี่
โอ้นี่ปองเพิ่น นี่
มันกำลังสิจิกหมอง
นี่จ้ะมันกำลังสิลงเนาะ
นี่
โอ้บ้านเฮา ก็สิมีกบไงอยู่บ่ปีนี้หยังนี่หยังนี่
ไอ้
นี่
นี่ พี่ต้ม
บ่ <laughs> ขั้น
โอ้จะลง
แต่ว่าปลาบ่อนหลายอยู่เด้อจ้ะเดี๋ยวเฮาสิขันสาเนาะบ่าวเนาะ
ขันสาลง เพราะว่า
เพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลาได้อยู่เนาะบ่าวเนาะเดี๋ยวเพิ่นบกเบิดไก่สิเอ้ยนกสิมาจิกกินเบิดนะจ้ะค่อยๆแน่มันหามีกบใหญ่อีกโอ้ย
กบพันปีกหมองเนาะน้ำมันซุ่มให้ มันก็อยู่นั่งอยู่แบบบางหัน
มา กบพี่มาทางพี่โอ้ยกบเต้น เห็นบ่ นั่น
ท่านนี่ครับ
โอ้ยบ่ทันกบซ้ำ
โอ้
ถ้าน้องว่าแล้วเฮ็ดก็คอยบ่ฟังยังว่าสิมีอีก ผาด ได้บ่ได้บ่
เข้าตรงไหน
โอ้ยว่าหันกบบ่ได้เลยจ้ะ
ท่านเลย ปลาเข้าที่นี่ได้
เต้นออก นี่จ้ะหลังจากน้ำหลายๆบางหันนี่เด้อจ้ะ มาก็จะน้อง สาซอยกันจ้ะ <laughs> เกือบเบิด แต่เวลาประมาณ10 กว่านาทีนะบ่าวนะ
ใช้เวลารวดรัดตัดตอนเลยครับ
<laughs>
ถ้าทันบ่ได้ครับน้ำหลายแห้ง
น้ำหลายแห้งจ้ะ
สาลง
<laughs>
ออกจากให้หน้าลงสาเลยครับ
ขันนั้นเลยบ่าวน่ะนั่น
พอแล้วพอแล้ว
เห็นแล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัว โอ้ยถ้าต้องบังแดดบ่หรือต้องเอาแบบไป นั่นใส่ถุงใส่ถุง
แล้ว ง่ายบ่บาด
ไงบ่บาดดิ
ครับตุ้ยต้มไปเด้อครับ โอเคเข็ง
ใส่ใส่ใส่
เปื่อนนี่เด้อครับ
เออจังล้างบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจังล่างเอาเนาะ
ปลาในตัวมันสิเปื้อนตัวเนาะ บ่าวก็ได้ เอาอันนั้นขึ้นจากให้หน้าเนี่ยฟูม พอหน่อย ไปอูเนาะบ่าวเนาะ
แกงเส้นน้ำผสม
โอ้ย
แกงเส้นน้ำผสมเนี่ย โดนเขาปูไตออก
ไว้ละ เอาโฟมขึ้นจากน้ำเนี่ย ข้าวราคาดีดีปีนี้แต่ว่าบ้านสนงบ่มีข้าวขายนำเพิ่นจ้ะ เพราะคนเฮาหลายนะบ่าเนาะ
นี่ครับ
มันขายก็ย้านบ่พออยู่พอกินนะจ้ะปีนี้สนงซื้อข้าวกินเพิ่นสิฮอดเกี่ยวข้าวอู้ยเบิดแบบหลาย
ห น้ากับบ่หลายครับ
แม่นนาก็บ่หลายแต่ว่าคนกินหลาย <laughs> ผู้ใดมีข้าวขายจะเป็นสิโอ้สุดยอดเนาะปีนี้เนาะบ่าเนาะ
นี่ครับ เก่งหน่อย
เอาไปทอด นี่ก็ตำบักหุ่ง กบตัวหนึ่งเสียใส่บุนี่
นี่ละเดี๋ยวสิหาเอาจังไดล่ะ
น้องนี่ต้องบังแดดบ่หรือจั่งใด
นะมันก็ยังเห็น เก่งหน่อยครับ
แดดแห้งเนาะ
เนี่ย
จะได้กลับไปจอบเฮ็ดบดมื้ออื่นนี่คือสิบ่ได้อยู่แห่กฐินนำเพิ่นเนาะ เพียงแต่ว่าเราเสียบเงินเสียบหยังแล้วก็ เอาของไป ถวายนำเพิ่นเนาะบ่าเนาะ
นี่ครับ
แล้วก็สิให้ลูกสาวกับน้องนะจ๊ะเขาไป ถวายนำเพิ่นเนาะ
ปลาเข็งปลาเข็งน้อย
เขาไม่เฮ็ดแนวนี่บ่ได้เห็นบ่บ่า
ได้
น้ำหลายแห่งจ้ะบ่หันเห็นปลาตีงอยู่แต่ว่าบ่มีความสามารถเอาปลาได้เลย เวลาจะต้องส่วนกันสาเลยข้าวเดียว
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงครับ
บ่ถึงดอกว่า10กว่านาทีเว้าหลายเจ้า เอาไปได้เลย
เมื่อยหน่อยนึง ให้ประคองไปใส่เบิด
มุนตม โอ้ยสาก็บัวบัว
ปลาไงได้อีกสา ปลากินไง เอาต้นหอม ต้นหอมปล่อยไว้เถอะ เคียงหน่อยรุ่นนี้หลาย
เอาเลยเอาไปทอด กินส้มตำกับเว้นกับลูก ซ้ำอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน ถ้าน้องก็อยากขันอยู่เด้อว่าลาน ลานว่าซะน้องส่งบ่คือ
คือบ่คือ
บ่คือบ่คือ เป็นตาม่วนอยู่เด้อจ้ะ ว่าลานนี่บ่ให้ซะน้องขัน อู้น้ำไหลลงมาบวกนี่อีกแล้ว ปลาก็สิลงมาบวกพี่ที่บ่าวบัดบ่ได้ขันไว้
ไหน
นี่เดี๋ยว
กันไว้สิเถอะ
นี่ กุ้งก็มีเนี่ยอยู่เนาะ เดี๋ยวเฮาอันนี้แล้วเฮาก็สิปล่อยน้ำคือเก่าเนาะบ่าเนาะ
ปล่อยน้ำครับขึ้นมา
เพราะว่าเพิ่นมีปลาหน่อยมีกุ้งอยู่จ้ะ
เฮ้ย
นั่นแหละโอ้ เฮ็ดไปได้เลยบาด นี่โดนนี่อู้
พอกบอีกบ่กบตัวนั้นก็ดีใช่เนาะ
หานปลาเข็งบ่เฮาบ่
หาแต่ปลาเข็ง นั่น
ถ้าลงไปเหยียบมันสิ ได้ถ้าเหยียบมันสิเป็นห้อยเพิ่นสิว่าได้เด้เนาะ
แม่น
นั่น รุ่น บ่ใหญ่ปานใดเนาะว่าเนาะ
นั่นถอดพอดีแกงเส้นมันสมพอดีรุ่น ช่วงนี้อยู่บ้านนอกเฮาอยู่ มีหยังก็หากินไปตามธรรมชาติครับ หยัง ปลาเข็งน้อย ปลาอยู่ โอ้ปลาเข็ง
โอ้ตัวงามอยู่เด้อนี่
นี่ถอดพอดีตำ
พอตัวใดพอปิ้งท่านนงก็สิปิ้งแล้วปิ้งกินกับตำบักถั่วเนาะ
แม่นมันดีแฮงเลยครับ
ปลายามนี่มันแฮงจ้ะ
ปลาเขาไม่เดี๋ยวไม่
ปลาดุกเขาหลายๆนั่นจักเพิ่นไปอยู่ไสเนาะบ่าวเนาะอยู่ในสาเนาะฝนตกเพิ่นขึ้นมาเนาะ
ลงสาเบิดแล้วฝนตกลงสาลงห้องพุ่นละ
โอ้โหพี่ปลาคอทางหลังทางน้องดีบ่บ่เลย
เดี๋ยวเอาให้ก่อน ถ่ายไปเรื่อย
กลางคืนนั่นเฮาขึ้นมาส่องเบิ่งเนาะบ่าวเนาะ แต่ข้าวแต่ช่วงเขากำลังอันนี้เนาะ อุ้ยหลายแฮงเลยจ้ะปลาเพิ่นขึ้นมาซ้ออยู่นี่เนาะบ่าวเนาะ
แม่น
แต่ว่า นี่เพิ่นก็ลงไปในสาคือว่าล่ะจ้ะ
เข็ง
โยนลงขู่โลดไปเชียว เดี๋ยวบ่คันได้เชี่ยวชาญแฮงคืออาจารย์เด้ออาจารย์ทางสุรินทร์สุดยอดแห่งฝีมือจับปลานี่ว่าซะน้องเงิดคักปลาดุกบ่ปลาดุกจับแบบของเลย <laughs> แล้วน้องก็อยากลองอยู่เด้อจ้ะว่าลานมันบ่คือหยุดหยุดว่าลาน
พอเนาะ
โอ้ยนี่มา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  นี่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 
เอาไปเข็งก่อน
เอาไปใส่ไปใส่ นี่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 
เก่งมาก
นี่ ไม่ลงมา
นั่นนี่ครับ เอาไปเข็งก่อน เข็งปุๆเลยครับ
เดี๋ยวตัวนั้นก้อนนั่นสิลงขี้ตมแล้ว
เฮ้ย
อยู่เทิงพุ่นทั้งไส้
เอ้า โอ้ยผมเมน
โอ้ย <laughs> นายบอกม่วง <laughs> พี่
เอาเยี่ยมมาตี
บ่าวพุ่นบ่มีอยู่หัน
ปลา เฮ้ย
นั่นโอ้ยน้องอีพอข่อย หันตัว นั่น โอ้ยไป อยู่ในบ่วงนี่ก็มีอยู่เด้แต่น้องว่า นั่นมันอีหยังหูดังยังอ่ะ นั่นอยู่หมองเงาหมองแต่น้องนั่น นั่นละ
ปลาเข็ง
<laughs> เห็นหอหูดังเบาประคอทั้งหลังเบาแต่น้องนั่นเร็วเร็วเร็วบ่อยู่คู่อยู่คู่
ไปเข็งหลาย
เอาเลย ไปถอดเดี๋ยวตอนนั้นถอดให้กินกรอบๆตำหงก็เว้นกินกระดูกพอดีเลย นั่นนี่ยังน่ะ นั่นน่ะน้ำดำ นั่นละยังมา
เข็ง
ตากล้องถอยหลังก่อน ตากล้องสิหัวซากขี้ตม กบตัวนั้นเห็นมั้เนาะ
นี่
นี่ใส่กำลังงามเลยจ้ะ
งามเลย พอต้องใส่ถุงโดดออก
ปวดปวดประคอโอ้ปวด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 แล้วกดกันลงน้ำแล้ว
พอไปก่อน
มันปลาเข็งปลาเข็งนี่วะ เอาไปทอด นี่ขั้นมองนี่ละมันแล้วก่อนข้างหน้าเบา อุ้ยคุณได้ลงน้ำเลิกบาลานแล้ว จะไปสาวใหม่เนาะ
จ้ามา ต้นหมุนตรงเลยนะ
พูนพูนปลาเต็งขึ้นเฟื่อง
ไปแล้ว หมุนเฟื่องเลย
พี่อยู่พี่ได้เบาลอกพี่ได้กบเบาที่เพิ่นเต้นมา
ไหน
พี่ลอกพี่
นี่ล็อกเลย
ยังเบา
เอากบแล้ว
นี่ ก็จะหมานแถวเบิ้งเอาเบิ้งไหนดูหน้าหน่อยจับเอวจับเอว จับเอวจับเอว
ว้าว
โอ้ลูบท้องเพิ่นเนี่ยทำความสะอาดท้องเพิ่นเนี่ยวัวล้างน้ำก่อน
เดี๋ยวนะทำความสะอาดก่อน
โอ้ นี่น้ำหาจนพอ
นี
นี่่ได้กบสองแต้มแล้วจ้าเอ้า งาน
ใส่งามเลยครับ
นี่ ถ้าปากลงมาเป็นยังดักโอ้น้ำหาจนพอ
หมุนต้มเพิ่นหมุนต้ม
มา หาปลาได้หอดกบเบาๆ สองตัวเพาะปนเพาะออมเบา
คนอิ่ม พอ
ๆอู้ดุนมือ นี่ชุบ
ไหวแห้งนี่ งามเลย
ปันปลาลูกอู้พุ่นลูกกินปลาเลย
ปานปานขึ้นไปเลย
พุ่นพุ่นพุ่นจ้ะ มันหลีมันเห็นปลาขึ้นไปมัน ขาบก๊อบก๊อบอยู่ ให้กินได้อลูกเด้อฝากไว้แม่เด้อ โอ้ยลูกเอ้ยสิได้อาบน้ำได้สกปรกไง กระปูบ้ากระปูให้ลูกเนี่ย
เห็นล่ะ
นั่นละ ลูกสนองมากมากมักจำดองจ้ะ ปิ้งแล้วก็จำดอง
พอกบอีกบ่
อุ้ย ให้ผลปลาข้างหลังผลปลาขอรอแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเอา ชุดก่อน
มาแม่ปลาคอออกจากตัวมันนี่ จึ๊บ เอาละบ่นั่น ผลบ่าวผลผู้ทางหน้าผลลอยแซวผลเต้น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 
เดี๋ยวก่อนก็ยังเห็นดินอยู่
ติ๊กอยู่นี่ดอกแดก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 อยู่นี่
ถอดถุงมือเด้อครับบ่ถนัด จับปลาบ่ฮู้เรื่องเลย นี่
เอาใส่ ผุดอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทางหลัง พอนั่งสุดแค่นี้บ่
ต้องลุยแบบนี้
ผมนี่ตั้งแต่ใจไม่บ่
แค่น้ำเพิ่นออกมา
ก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งทุกช็อตทุกตอนเด้อจ้ะ โอ้โหปลาก็ยังเต้นอยู่เด้อบ่
เดี๋ยว
มันมาว่าทางหลังนี่แน่ๆพูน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 
เห็นล่ะ
พูนพูนมองพูนถึงไปหาหน้าบ่าวพูน มันได้เอาตัวนี้แล้วเขาก็สิ พอเนาะบ่าวเนาะเดี๋ยวสิไป
ไปขิง
ไอเสียบบ่แม่นบ่คออยู่ เดี๋ยวต้นเงินต้นหยังของเขาไปถวายกฐินนำเพิ่นเนาะ
นี่ครับ
สายละจ้ะ
นี่คอน้อย
ไปเดี๋ยวเราไปล้างเบิ่งผลงานกันจ้า เดี๋ยวให้ว่าล้างทำความสะอาดก่อนเด้อจ้ะ
ตาคุก
ผลงานของเราวันนี้เป็นที่น่าพอใจหรือไม่ โอ้หมานห่อนไปกบสองตัว หาหน้าไม่ปันปัน
มากันเดี๋ยวก่อน
อ้าวยกคือโอ้ได้เป็นเกือบ2 โลเนาะบ่าวเนาะหันดีๆหันขวางปูนจ้ะ ทั้งปลาเข็งปลาคอเนาะ
เป็นปลาเข็งปลาคอกบไปสองแต้มครับ
โอ้สุดยอดอยู่เด้อจ้ะ
ยอดแล้วครับ
มันไกลๆเนี่ย โอ้น่ะจ้ะ
ไม่ใช่แง่กับที่แนมบ่เห็นบันไดเด้อครับ
โอ้ อ้าวเดี๋ยว
หมาน
เร่งแล้วง่ายเนาะได้กินอยู่2-3 มื้อพุ่นละจ้ะ
หมุมมือไว้แล้วครับมื้อนี้
แม่นจ้ะ อ้าวหาขันปลาขันกบรอบ ครั้งแรกของเฮาซะเนาะ
แม่นครับ
ส่วนใหญ่เฮาก็เป็นแต่ปลาขอนนั่นแกให้หน้าเนาะจ้ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่เนาะว่าเนาะมันหมานอยู่จ้ะ ก็จังพอกันที่ใหม่เนาะว่าเนาะ
แม่นครับ
คลิปนี้วันสนองลาไปก่อนเด้อจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะ
พ้อกันคลิปใหม่ครับ
จ้า